เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใส่นาฬิกาดิจิตอล พบกับ BY Smart Watch นาฬิกาที่จะทำให้การดูเวลาทั่วไปของคุณเปลี่ยนไป ตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามข้อมูลส่วนตัว อัตราการเต้นของหัวใจ นับจำนวนก้าวเดิน เช็คปริมาณแคลอรี่ที่เผาผลาญได้จากการออกกำลังกาย เช็คข้อมูลการนอน รวมถึงการแจ้งเตือนให้คุณไม่พลาดทุกการสื่อสาร และสำหรับคนชอบลืมกับโหมดการค้นหาโทรศัพท์ผ่านนาฬิกา BY Smart Watch สามารถใช้งานคู่กับแอปพลิเคชัน Refund Health ที่รองรับทั้งระบบ Android และ iOS ในการบันทึกข้อมูล ให้คุณเปิดดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาที่คุณต้องการ และยังสามารถใช้นาฬิกานี้สั่งถ่ายรูปได้ง่ายขึ้น ก็ได้รูปสวยๆแบบอัตโนมัติ แถมยังชาร์จสะดวก รวมความพิเศษทั้งหมดนี้อยู่ในนาฬิกาดิจิตอล BY Smart Watch จิ๋วแต่แจ๋ว กับโปรดีๆ ทั้งลดทั้งแถมให้คุณไปเลย นาฬิกาดิจิตอล BY Smart Watch จำนวน 2 เรือนจากปกติ 1,980 บาท พิเศษวันนี้เพียง 1,190 บาทเท่านั้น ยังไม่พอเราแถมเพิ่มให้คุณเพิ่มไปอีก 2 เรือน รวมเป็น 4 เรือน ได้ครบทั้งเซ็ตทั้งสีดำ สีแดง สีกรมท่า และสินค้าคละสีอีก 1 เรือน จัดเซ็ตใหญ่ให้คุณขนาดนี้ ใส่กันเลยทั้งครอบครัว 4 เรือน เพียง 1,190 บาท รีบโทรมาสั่งซื้อตอนนี้ที่เบอร์ 02-100-7066 BY Smart Watch นาฬิกาที่ตอบโจทย์ในชีวิตคุณ 29 Shopping ช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์